关不起，从开始想跟你牵起，你咬咬有的人吹，我高笑起。
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเร็วค่ะ มาแล้วนะคะคุณพี่นะ สวัสดีค่ะพี่สดใสเพิ่งมาเร็วกว่าเพื่อนเลยนะพี่ ทำไมมาเร็วกว่าเพื่อนแบบนี้ ขอจอขอใจขอคนขอกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอคนที่โทรเร็วนะจ๊ะ ฟรีค่าส่งจ่ายเงินปลายทางได้เลยค่ะคุณพี่ปลายทางไม่เสียค่าส่งนะคะ จ่ายเฉพาะค่าเสื้อนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วน้องคนสวยมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามค่ะ ขอคนอกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดนะ ขอคนอกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดนะจ๊ะ ฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางได้เลย สวัสดีค่ะ ขอจอขอใจทุกคน
ใช่เออ เอาหมูปิ้ง หมูปิ้งสองข้าวเหนียวหนึ่งถูกบ่หมูปิ้งให้ตับ
เออพี่ไก่มีตับเอาตับมาให้ด้วยบอกพี่เย็บ
อันนั้น
พี่ไก่
อันน้อยๆว่าถ้ามีตับเอาให้มันเอาใหม่นะ แต่ว่ามีก็เอาหมูใหม่คอยสองใหม่ก็ ใจขยะ
สวัสดีค่ะขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามค่ะ สวัสดีนะคะมาแล้วน้องคนสวยมาแล้ว น้องคนสวยมาสายนะทุกคน มาสายนิดนึง มาสายนิดนึงแต่ก็มาค่ะ
น้อย ไม่ใช่ไหมอารวาสอีกแล้วเนี่ย
แล้วโทรมาแต่เมื่อวานนี่ค่ะ
โทรไปก็ไม่รับแพงนะอะไรวะ ทำหน้าโกรธด้วยนะเธอโทรหาก่อนโทรหาก่อน จะ ถ้ามีเพิ่มจะส่ง
เขาโทรมาตั้งแต่เมื่อวาน
กาย ที่สั่งไว้ส่งเลยเอาฮามึง
พี่ไก่พี่ไก่คนนี้นะเมื่อวานเนี่ยเขายางไปเขายางไปเขายางกลับเขายางไปตรงซอยซอยที่ทาง
ไปกับฝรั่งอืมเขาก็นี่เขาเป็นคนชิ่วเขาบอกเรา มีฝรั่งพาไปเขาก็ไปเขาเห็นงานย่ำเขาเศร้าไหลเขาก็ไปเขาเห็นงานวอเตอร์เกต ไปร้านอาหารมีแต่ฝรั่งมาดินเนอร์
พาไปใช้กันอะไรวะ
ก็ถ้าอยากออกนอกสถานที่ไปนั่งคุยกันหรือว่าแต่เขาก็ไปไม่เป็นอย่าง
ไปเบิดเลยบอก
เพราะว่าเขาชิ่วเขาบอกเราว่าเขาไม่ได้ใส่ใจว่าเขาเลิกผัวเขาบ่มีอย่างเขาต้องการเงิน เขาได้เขาก็เอาเพราะว่าเขาบอกเรา อย่ามาไล่จังซี่ไล่ไล่ไล่สิฉะนั้นก็ให้เขายืมช่องหนึ่งไปไล่เอง เขาก็ได้ไล่มือละบักหลายบาทเขาเฮ็ดส่วนโตแล้วลูกนั้นก็ให้มือละพัน เพราะฉะนั้นก็ให้ช่องหนึ่งไปไล่เอง แล้วก็ส่งของอหย่างมากก็บ่ใช่ปัญหา แล้วบัดนี้ยามแลงมาสมมติว่าขี้คร้านไล่เฮ็ดร้านอาหารสิกะหมู่กะเข้างานสองทุ่ม ก็แล้วแต่มีคนสิจ้างดิ้งบ่ดิ้งนั่งดิ้งก็ได้นั่งเสิร์ฟอาหารก็ได้เลิกงานถ้ามีฝรั่งถูกใจถ้าไปอยากไปร้านอื่นสิก็พาเขาไป เขาก็บ่ได้ว่าหยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์ค่ะคุณพี่ ขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเร็วค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ น้องคนสวยมาแล้ว ขอคนที่โทรเร็วนะคะ สวัสดีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ กดติดตามให้หนูด้วยค่ะทุกคนค่ะ คนที่พี่ไก่คนที่เขาเป็นแบบนี้เขาก็สบายใจเนาะ
เขาบ่ได้คิดอีหยังเขาย่างไว้มาเขาบ่ได้แคร์ผู้ใด เขาเฮ็ดแบบนี้เลยเขาก็บ่เฮ็ดแบบว่าจะให้ในร้าน
แต่ก็เฮ็ดแบบนี้ติ
เอ้าสิไปเฮ็ดหยังยังมาเว้าเรื่องเขาเขาเฮ็ดสิมาอยู่หยังสิ บอกให้ฟังแล้วก็เป็นแนวอื่น
<laughs> อย่าบอกเรื่องคนอื่น
ว่าสิเศร้าเว้ากันใส่เฮาจบยกเลิก ขอความ อยู่ซื่อก็ดีแล้วอย่ามาบอกกันแบบนี้ ถ้าคอยไปเฮ็ดเขาบ่บอกเจ้าดอกนางหนา
ยังก็
เขาสิไป นางหนาจังสิบอกกันบ่ได้ยังหูกัน ต้องอยู่ไผอยู่มันไปเลย เวลาเฮ็ดเนี่ยจะบอกกันแค่เดียว
เอาบ่
อืม
นี่ฮานี่ซัว
ใครละสัวผู้ใดพาบอกความรู้
สวัสดีค่ะขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์ว่าเรื่องเขาอยู่แมปแมป
มาล่ามกัดกันไหมล่ะ
<laughs> สุดท้ายสุดท้ายเขาก็ตีกันเหรอนี่ไปโรงพักไป
กัด แถวเต็มปากเลยไหม
พี่ไก่
เนาะ
ไปโรงพักไป เคลียร์จบบอกเคลียร์จบไปโรงพัก
ไปไปเข้าไปไปไปสองคนนี่แหละ พี่ไหมโทรไปกับว่ารับเลย
แล้วงอนดิ
งอนนะวันนี้งอนเลยงอนไปงอนมา มือเนาะ
สวัสดีค่ะขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามค่ะ
พูดอะ การ การเฮ็ดสายบวางไว้ไว้อ้าวเอาแล้วไป
สวัสดีค่ะส่งคลิปเสียงไปสิ ส่งคลิปเสียงไว้เลย ส่งคลิปเสียงไว้ของพี่ไหมอ่ะ ขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรหัสเก้าสามห้าสองใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หน่อยเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โทษทีพอดีโทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับหนูให้อีกคนนึงถือพอดีติดออเดอร์ลูกค้าหน้าร้านค่ะ
สวัสดีค่ะขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์ค่ะ รุ่นนี้รหัสเก้าสามห้าสองสีเหลือง สีม่วงและก็สีแดงและก็สีดำค่ะคุณพี่ค่ะขอคนที่โทรเร็วอกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อกดโทรได้เลย ฟรีค่าส่งชำระเงินปลายทางได้เลยค่ะทุกคน ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อกดมือถือโทรเข้ามา อ่านไหม
เป็นยังไงจะได้ขายค่อยไหมเสื้อผ้าเนี่ย
เขาอ่านเหรอ
บอกแล้วเห็นมากนะแล้วพิมพ์มากนะ แล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์แบบโหดร้าย
ขอใจให้ด้วยนะคะทุกคน รหัสเก้าสามห้าสองรายไทยได้ยังคะ รหัสเก้าสามห้าสองอกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดนะ ผ้าซาร่ากระดุมผ่าหน้าค่ะ ผ้าซาร่ากระดุมผ่าหน้าค่ะทุกคน อกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดกดมือถือร้านโทรเข้ามาค่ะ มีสีเหลืองสีม่วง สีแดงแล้วก็สีดำค่ะ กดโทรค่ะกดโทรอกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกราก็สี่สิบแปด
ทุกอย่างตับก็ไม่มีอ่ะ
รหัสรุ่นนี้คือ เก้าสามห้าสอง สีเหลือง สีม่วง สีแดงและก็สีดำ
บอกว่าโบท็อกมา
ขอคนที่โทรเร็วอกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อด่วนเลยค่ะกดมือถือร้านโทรเข้ามาค่ะคุณพี่กดมือถือร้านโทรเข้ามา ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง F ได้เลย F ได้เลย F ได้เลย รหัสรุ่นนี้จะเป็น เก้าสามห้าศูนย์ รหัสรุ่นนี้จะเป็น เก้าสามห้าสอง ค่ะพี่ รหัสรุ่นนี้ เก้าสามห้าสอง สีเหลือง ต่อด้วยสีม่วง สีแดง และก็สีดำ โชว์ค่ะ โชว์ค่ะโชว์ค่ะ
อ่าพี่ไหม
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เนื้อผ้าซาร่า
หมดเลยพี่ไหมไม่มีเลยยี่สิบเจ็ดยี่สิบห้าหาหมดแล้ว
ออกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สิบหกสี่แปดค่ะ
อืม ไม่มีเลยจ้าใช่ใช่
กดโชว์กดโชว์กดโชว์
ไอ้สีส้มน่ะมีแต่ยี่สิบสามนะ
ไม่เสียค่าส่ง
อ่าสีส้มยี่สิบสามห้าตัวใช่แล้วก็ไอ้สีชมพูสองไซส์เนาะ โอเคอย่างละห้าตัว
จ่ายเฉพาะค่าเสื้อกดโทรค่ะ มีสีดำ
อ่ามีมีเดี๋ยวหาให้เพราะว่าพี่ไหมส่งแต่รูปชมพูมาเอาไอ้ส้มมาเท่าไหร่คะ
สีแดง สีม่วง สีเหลืองค่ะ กดโชว์ได้เลยอกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกและก็สี่สิบแปดฟรีค่าส่งจ่ายเงินไปทางได้ด้วย
โอเคค่ะส้มเอาอีกห้าเอา เอาไซส์
ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อกดมือถือและโทรเข้ามารหัสเก้าสามห้าสอง
ส้มห้าตัวเนาะ โอเคส้มห้าตัวแล้วก็ชมพูไซส์ละห้า สองไซส์เนาะ
รหัส เก้าสามห้าสอง
แล้วก็สีสีส้มไอ้องุ่นอีกห้าตัวนะคะ
สีเหลืองค่ะ ต่อด้วยสีม่วงนะคะ และก็สีแดง และก็สีดำค่ะคุณพี่ค่ะ F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งของคนที่โทรเร็ว จ่ายเงินปลายทางได้เลย
อืม อืม
ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อด่วนเลยค่ะของคนที่โทรเร็ว
จ้า เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเขารับ
ไม่เสียค่าส่งคุณพี่เร็ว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 
โอเคเดี๋ยวหนูทำให้พี่ไม้จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดี
อกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกและก็สี่สิบแปดฟรีค่าส่งจ่ายเงินปลายทางได้เลย มีสีเหลืองค่ะ สีม่วงค่ะ สีแดงค่ะ และก็สีดำค่ะคุณพี่ค่ะ F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งของคนที่โทรเร็วจ่ายเงินปลายทางได้เลย รหัสรุ่นนี้ เก้าสามห้าสอง ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรหัส เก้าสามห้าสอง ของคนที่โทรเร็วมีเหลือง มีสีม่วงนะคะ แล้วก็สีแดง และก็สีดำค่ะ ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่งจ่ายเงินปลายทางได้เลย ปลายทางไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งขอคนที่โทรเร็วจ้า รหัส เก้าสามห้าสอง รหัส เก้าสามห้าสอง รีบเลย มีสีเหลืองนะคะ ต่อด้วยสีม่วงค่ะ แล้วก็สีแดงค่ะ แล้วก็สีดำค่ะคุณพี่ขาไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งของคนที่โทรเร็วค่ะ ฟรีค่าจัดส่งถูกบ้านค่ะ ฟรีค่าจัดส่งถูกบ้านรีบเลย ให้ไป สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทุกคนเร็วค่ะ รหัสรุ่นนี้จะเป็น เก้าสามห้าสองค่ะ รหัสรุ่นนี้จะเป็นเก้าสามห้าสองรีบเลย มีสี เหลืองต่อด้วยสีม่วงค่ะคุณพี่และก็สีแดงค่ะและก็สี ดำนะคะขอคนที่โทรเร็ว F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งจ่ายเงินปลายทางได้เลยขอคนที่โทรเร็วพี่ไก่
ฮัลโหล
พี่ไก่ถ่ายรูปตัวนี้แล้วให้เขาเอาไหมให้พี่ใหม่เอาไปไหมในขนนกเนี่ย
ไหนคนไหน
เรามียี่สิบสามยี่สิบห้า ถ่ายรูปให้แก
เข้ายี่สิบเจ็ด
บอกว่าเผื่อฮัลโหล ลาสนา รหัสเก้าสามห้าสองค่ะ รหัสเก้าสามห้าสองกดโทรค่ะอกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่หกสี่แปดมีเหลืองมีม่วง มีแดงแล้วก็มีดำ โทรได้เลยโทรได้เลยไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อ F ได้ F เก็บได้เก็บสั่งได้สั่งของคนที่โทรเร็วไม่เสียค่าส่งเร็วค่ะเร็วค่ะ
นิว
เอาคอกลมให้เขาดูคอกลมแขนสั้น
นิว
คอกลมแขนสั้น
นิวอันนี้ก็นิว
ผ้าซาร่า
อันนี้ก็นิว
Inside I have
เออ last time you don't take out เก็บ
ไม่น่าหรอ
No no not
ไป
เซนามาตีจะบาทไหนมานี่ เซนามานี่จะตีเธอนะ อืม นี่นี่นิววัน
รหัสเก้าสามห้าสองรีบเลยสีเหลืองสีม่วงต่อด้วยสีแดงราก็สีดำค่ะคุณพี่กดโทรค่ะอกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่หกสี่แปดไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อด่วนเลยค่ะขอคนที่โทรเร็วนะคะคุณพี่นะรหัสเก้าสามห้าสองรีบเลยสีเหลืองสีม่วงค่ะต่อด้วยสีแดงและก็สีดำนะคะกดโทรได้เลยค่ะกดโทรได้เลยไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อเอฟได้เลยตัวนี้จะเป็นรหัส ตัวนี้จะ ตัวนี้สีขาวมาโชว์หน่อยพี่ไก่ แกะออกมาสิไหนว่าปลดกันไปแล้วต้องให้ฉันโชว์บอก โชว์เลยโชว์เลย มาค่ะรุ่นนี้ค่ะกันต่อค่ะ รหัสเก้าสองสามศูนย์อกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่หกสี่แปดมีสีม่วงค่ะ ต่อด้วยสีเขียวค่ะและก็สีน้ำเงินค่ะรหัสเก้าสองสามศูนย์อกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่หกสี่แปดไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อกดโทรได้เลย ไม่เสียค่าส่งจ่ายเฉพาะค่าเสื้อกดโทรได้เลยรหัสเก้าสองสามศูนย์รีบเลยค่ะสีม่วงนะคะสีเขียวค่ะแล้วก็สีน้ำเงินค่ะคุณพี่กดโทรกดโทรกดโทร ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง อกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่หกสี่แปด
මල පැනලා ඉන්නේ. මල පැනලා ඉන්නේ ගන්න කියලා.
You I
ආ බලමු පුතා. හ්ම්
อ่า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 
හ්ම්
Sit down, sit down ดีๆ
hmm okay.
อันสีลม
Sit down. කටින් නගන්න.
เอ๊
Why?
เจี๊ยบอันนี้โชว์แนวเป็นแฟน
What?
อาจารย์แน่
Design
Mm, good, good, good.
ลักษณะนะ
හැතයි.
อันนี้ new today.
හැතයි.
Why กระต่ายลักษณะ
ලස්සනයි.
อืม
මම ලස්සනයි.
මම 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 මම
Handsome.
เอาเอานี่สีขาวคือบนแก๊สโชว์มาเอามา
แกเราแกเรากำลังโชว์
I have
Chicago.
อันนี้ที่มีนาแว
เดี๋ยว
มีนาแว three color and Chinese color plain plain เอาตัวสวยๆมาติ
ตัวนั้นดิเอาตัวนี้ไปข้างนอกเอาไปทาง ใน
They have this one have.
Have have
Show me.
เอา many color
This one.
มีเขียวกับน้ำเงิน
Getting color too. Okay. Hmm.
Six color.
This one. No color.
No color เหรอ
นกคนเริ่มหมดแล้ว
Hmm. How many color?
No color.
Hmm.
No color finish.
Ah.
No color finish.
อืม next time come.
อันนี้แฮป
This one.
โอ้ สีขาวอยู่ได้นะ
අපි බැලුවේ නෑ මම. Okay, no problem.
ตายเลยได้จออยู่ โดน
Ooh.
Sit down, sit down.
มาได้
Big, big, big. Ah.
โอ้
Sit down. เอาเก้าอี้มาให้
ย
อันนี้นั่งหน่อย
Hey.
යම යම ටීෂර්ට් එක ගන්න.
อันนี้โอเคเซน่าเซน่า
Hmm. No, no, no.
What?
This one.
Have have ไม่ก็ลักษณะ
เอา sit down.
ชิดเบีย
ถามได้ค่ะ
What ไหม
What?
මම කියලා දෙනවා බලන්න.
เอา butter ไหม ไม่กินนะ
Huh?
อันนี้ฮะ four color
One ten.
ඔක ස්ට්‍රෙච් ද නෑනේ බං.
โอ้ยเจน่า
මේකෙත්
talk ไม่เพาะ
ස්ට්‍රෙච් ද නෑනේ.
เลย
හොඳ හැබැයි ඒක.
เก้าสามห้าหก
Give me one piece.
මේකේ මේකේ
โอเคโอเค
ඕකේ. ඒ අන්කොමන් ගතියක් තියෙන පොඩ්ඩක්. මුන්ගේ කාලයකට තමයි ඉන්න අලුත් ඒවා.
มีนาเว
เอาเลยนะ
มีนาเว This one.
මම බලපන්.
You
ආ?
yeah, no touch. You pay money.
ආ?
Married with me can touch, but no married not can touch.
No problem.
You want to marry ไหม
You say อะไรนะ You say นะ boyfriend อะไรนะ
Boyfriend, my baby, boyfriend.
ฮะ
Meena, how many boyfriend? Say many, many, many.
เหรอ
How many?
Evening, car.
โอ้เย่
แน่
Six thirty, seven o'clock.
I don't know. I don't talk.
ก็ว่าในเฮ็ดเนี่ย
Ah.
แล้วหัวเฮียนะ
Same, no?
Same same sure.
This one no.
ไหนเบิ้ง
อันนี้ finish เลขสามเลขสาม
Not the shop.
Same finish on.
ไม่มี I send order finish.
Oh.
Order about one thousand. I have five five hundred. She take on. อันนี้ she color she color new นะ
Make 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 make.
ลักษณะ
ගෙනිච්චේ නෑ.
Not good.
Hmm?
Not good. Uh,
No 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 no.
I have new.
This have new, not good. อันนี้อันนี้มีนาชิ
uh, quality not good
I I wear
อืม
quality.
I wear I wear I wear
อืม
Uh, wait, wait, wait.
อันนี้อันนี้ no problem.
อื ม
Black okay. This one. Mm.
No, I have new, not give ฉัน
I have new.
มอง
How many size? How many size?
แกะแกะออกมาดิแกะ ออกมา
Hey, how many size?
three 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 three
I I show you new. I show you new.
Three size. Uh, oh.
อืม three three
อันนี้
One, uh, three piece, three piece. Uh, one color, two, two, six piece.
เอ่อ
Three piece.
six six eighteen
No, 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 no. Two.
เอา
You buy many.
How many size?
two each side อ่ะ
Three size.
Uh, two, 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 six piece.
อ่า
Two, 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 six piece.
six piece อ่า eighteen piece
Uh, three, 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 nine piece.
อ๋อ nine piece นะอ่าโอเค wait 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 wait
Nine piece. Okay. Uh, mm,
I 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 อะไรอะไรอะไร you อะไร
mm. This one have
อันนี้อันนี้ อันนี้ nine อันนี้ six six
six piece.
โอเค nine six six อันนี้
Uh, uh.
twelve and nine ยี่สิบเอ็ดตัว
ถ้าเป็นผัวข่อยนี่ข่อยคือสิบ่ได้อยู่